เห็นไหมมันหยุดโรงก่อน
ลี่นิสัยไม่ดีนะ
ไม่มันหยุดโรงก่อน
ใช่ไหม เราไม่หัวเราะคนอื่นนะ ลี่หยุด บอกลี่หยุดเร็วลูก
รู้จ๋า
ลี่ลั่นไม่รักนะ
นั่นไม่อยากนั่ง
เธออย่าโทษในลั่นปลุกฟังอะไรแบบนี้เวลาหัวเราะคนอื่นน่ะ
ใครทำน้องลูก โอเคทำน้องลูก
ทำอยู่ไหม
อะไรก็พิษ ไม่ได้คือการแก้ปัญหาที่พิษ
ทำอยู่ไหม ทำอยู่ไหม
อยู่ไหม
ถ้าลั่น <coughs> ลั่นจนเตียงอ่ะก็ต้องบอกว่า
ค่ะลูกเจ็บตรงไหน
เอา
นี่ไง
โอ้ย
มันอย่างนี้
เห็นไหมเจ๊งเจ๊งเลยมา
ใครหัวเราะลี่ใครหัวเราะยู
เห็นไหมมันหยุดโรงก่อน
ลี่นิสัยไม่ดีนะ
ไม่มันหยุดโรงก่อน
ใช่ไหม เราไม่หัวเราะคนอื่นนะ ลี่หยุด บอกลี่หยุดเร็วลูก
รู้จ๋า
ลี่ลั่นไม่รักนะ
นั่นไม่อยากนั่ง
เธออย่าโทษในลั่นปลุกฟังอะไรแบบนี้เวลาหัวเราะคนอื่นน่ะ
ใครทำน้องลูก โอเคทำน้องลูก